สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่พงพาเลาะนะครับ วันนี้พามาเลาะทุ่งนานะครับอีกฝั่งหนึ่งข้าวยังเขียว อีกฝั่งหนึ่งข้าวสุกพร้อมเกี่ยวนะครับอีกฝั่งหนึ่งข้าวเขียวนะครับ ข้าวที่หว่านทีหลังก็ยังเขียวนะครับข้าวที่หว่านก่อนก็จะสุกเลยนะครับตามอายุของข้าวนะครับ ครับ เป็นรวง สีเหลืองสวยงามมากครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นทุ่งรวงทองแล้วนะครับ มองอีกฟากไกลๆนะครับ ยังเป็นทุ่งรวงมรกตนะครับ ทุ่งรวงเขียวมรกต นะครับ สวยงามมากนะครับฝั่งนี้ ช่วงนี้ ฝนกับลมยังไม่ค่อยลงนะครับข้าวยังไม่ล้มนะครับ จะล้มบ้างนิดหน่อยนะครับไม่เยอะ นะครับ นะครับ นี้เลาะดูบรรยากาศนะครับ ริมถนนนะครับซึ่งแถบนี้จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนะครับมองสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับพี่น้อง ครับมองไปฝั่งไหนก็มีแต่ ทุ่งนานะครับสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ตอนนี้กำลัง แปลงนี้กำลังเหลืองอมเขียวนะครับ ใกล้จะได้เกี่ยว นะครับ อันนี้พามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ จะเกี่ยววันนี้นะครับ แปลงริมถนนนะครับพี่น้องก็ขับรถผ่านบ่อยนะครับผ่านไปผ่านมาบ่อย นะครับบรรยากาศเช้าๆของชาวนานะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับซ้ายมือนะครับเมื่อกี้สังเกตเห็นว่านะครับ ข้าวจะล้มหมดเลยนะครับ แปลงเล็กๆ แปลงนี้จะเกี่ยววันนี้นะครับ พามาดูบรรยากาศ เช้าๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แปลงนี้หว่านทีหลังก็ยังเขียวอยู่นะครับ ก็จะมีหญ้าขึ้นหน่อยครับหญ้าตามธรรมชาตินะครับ พอดีไม่ได้มาถอนนะครับเดินมาดูนะครับ นะครับหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะปลูกข้าวโพดนะครับข้าวโพด กินและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ฝั่งโน้นมองเห็นไกลๆก็จะเป็นสวนยางพาราครับตรงนั้นจะเป็นที่ ดอนนะครับก็ปลูกต้นยางพารานะครับ นะครับบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับก็ตอนเช้าก็เขียวสดใสนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับถนนไปทุ่งนาก็เป็นคอนกรีตหมดแล้วนะครับ นะครับ การพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐานก็ ไปทุกจุดเลยนะครับ ตอนนี้ อีกหน่อยถนนนี้หลังช่วงเกี่ยวข้าวก็จะเป็นลานตากข้าวแทนนะครับ ซึ่งชาวนาก็ใช้ตากข้าวในช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ แล้วถ้ามีบรรยากาศท้องทุ่งสวยๆแบบนี้จะนำมาฝากเพื่อนๆทุกท่านอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ